พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดพระธาตุเรณูนะครับผม เอ่อเคยมาครั้งแรกครับได้ยินแต่ชื่อเนาะครับเรณูนครนี่แหละครับผมมาฮอดวัดพระธาตุเรณูแหละครับเพื่อนๆครับ ส่วนมากก็สิไปแต่อ่า พระธาตุพนมเนาะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พาเพื่อนเที่ยววัดพระธาตุเรณูนะครับผม เรณูนครครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับเพื่อนๆครับ วัดเพิ่นกว้างขวางและก็สวยงามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆวัดเนาะครับผม วัดพระธาตุเรณู สวยงามครับเพื่อนๆเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเคยมาเป็นเทื่อแรกเลยครับผม วัดพระธาตุเรณูนี่ครับเพื่อนๆ บริเวณวัดเงียบสงบดีครับผม
ว่ายังไงท่านพ่อใหญ่ สวัสดีครับท่านพ่อนิยมมาแล้ว เนาะใช่ไหม เนาะจ้าจ้า มาผู้เดียวบอกพ่อ โอ้มากับคุณแม่คุณลูกเนาะจ้าจ้าคุณเด้อดอกไม้ธูปเทียน อ่า
มาเป็นครั้งแรกนะครับผม บริเวณวัดกะกว้างขวางครับเพื่อนๆครับ กะบ่ค่อยฮ้อนครับมาฮอดประมาณ สองโมงสามโมงครับ ประมาณนี้แหละครับผม กะแดดกะกำลังเริ่มอ่อนแหน่แก่แหน่ครับเพื่อนๆวัดพระธาตุเรณูนะครับผม พาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะครับเนาะได้ยินแต่ชื่อครับพระธาตุเรณูคือว่าอ่าเรณูนครเนาะครับได้ยินแต่ชื่อกับมื้อนี้ก็ได้มาฮอดแล้วครับผมได้มาถึงแล้ว สวยงามครับ ก็สิพาย่างเบิ่งบริเวณรอบๆวัดแล้วก็จักสิเดินทางต่อไปทางใดครับมื้อนี้ มีธุระมาทางนี้ครับเพื่อนๆครับก็เลยแวะพาเพื่อนๆมาชมวัดพระธาตุเรณูเลยครับ
ครับวันนี้ก็จะได้กราบเริ่มรักคณะศรัทธาพี่น้องท่านทั้งหลายนะครับตลอดจนผู้ใหญ่ใจดีคุณพ่อใจบุญคุณพ่อที่ลงทัศกรและครอบครัว
บรรยากาศบริเวณในวัดนี่ก็ถือว่าร่มรื่นอยู่ครับเพื่อนๆครับ อ่าก็มีต้นไม้ต้นตอกแล้วก็มีอ่าที่พักให้นั่งพักนั่งเซาอยู่ครับเพื่อนๆครับบรรยากาศดีมากครับผมน่ามาเที่ยวมากครับอ่าออกจากพระธาตุพนมนิดเดียวครับบ่ไกลครับสิบกว่ากิโลครับออกจากพระธาตุพนมมาก็ได้มาอ่าเรณูนครเนาะครับผมหรือว่าพระธาตุเรณูเนาะครับเพื่อนๆเอ่อได้ยินแต่ชื่อครับมาฮอดแล้วครับมื้อนี้ครับเพื่อนๆครับนะครับบริเวณวัดเพิ่นก็ถือว่ากว้างขวางครับสถานที่จอดรถเพิ่นก็ดีครับผมอ่าเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆเข้าอ่าข้างในโบสถ์เนาะครับผม เข้าข้างในโบสถ์นะครับ ได้ยินแต่ชื่อว่าพระธาตุเรณูโบสถ์ข้างในโบสถ์เย็นมากครับเพื่อนๆขนาดพัดลมบ่ได้เปิดเด้อนี่ครับ เย็นมากเลยครับผม มองออกด้านนี้ก็สิเห็นอ่าองค์พระธาตุครับ สวยงามครับผมมีโอกาสพาเพื่อนมาเที่ยวเรณูเนาะครับผม ครับองค์พระประธานครับสวยงามครับเพื่อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีมากๆครับผม บริเวณวัดเนาะครับเพื่อนๆกว้างขวางครับร่มรื่นดีครับเพื่อนๆท้องฟ้าก็สวยงามครับมื้อนี้มีโอกาสได้ผ่านมาก็เลยมาเที่ยวเลยครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับอ่าลานจอดรถเพิ่นก็จอดรถได้หลายคันครับเพื่อนๆครับเรณูนครนะครับเพื่อนๆ